สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะ เทคนิคการตีไกล on the tee แล้วก็วิธีการลดสกอร์ on the green นั่นเองค่ะ และช่วงต้นเดือนแบบนี้ค่ะโปรนบนะคะ
อืมครับ
เราก็จะมีช่วง Ready Tee มาให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะช่วงแรกมีอะไรน่าสนใจกันบ้างคะ
ครับ ก็ช่วง On the Tee เนี่ยนะครับวันนี้เป็นคิวของโปรเชนสารัตน์มานิตยกุลนะโปรเชนเนี่ยมาพูดถึงเรื่อง
ค่ะ อืม
side effect นะครับซึ่ง
ค่ะ
side effect ในสวิงกอล์ฟเนี่ยมีอะไรบ้างเวลาที่เราเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะแก้ยังไงนะแล้วก็ตอนนี้เป็น part สร้างมุมข้อมือ
อืม
คือ side effect ของโปรเชนเนี่ยมีหลายแบบ
ค่ะ
นะแต่ว่านี่คือเป็นเรื่องของการสร้างมุมข้อมือว่าเป็น side effect ยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับส่วน on the green ไม่ใช่ใครที่ไหนโปรเชนอีกเหมือนกัน
ตาม <laughs> โอ้เหมาเลย
นะครับใช่โปรเชนก็ มาในเรื่องของการ ลดสกอร์เนี่ยด้วยตั้งชื่อตอนให้น่าสนใจมากเลยก็คือความกลัว
<laughs> ค่ะ อื
นะความกลัวของโปรเชนเนี่ยเป็นซีรีส์ด้วยออนวันคือไม่ได้มีแค่ตอนเดียวนะซีรีส์ของความกลัวตอนนี้เป็น
ม ค่ะ
part ที่3หรือว่าเป็นตอนที่3แล้ว
ค่ะ
นะครับความกลัวของโปรเชนในตอนที่3จะเป็นอย่างไรน่าสนใจ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็ในทุกต้นเดือนแบบนี้นะคะเราก็จะมีช่วง
อืม อืม
Ready Tee นั่นเองค่ะโปรทิปจะมีอะไรมาพิเศษในช่วงนี้คะ
ใช่ครับ นะโปรทิปเนี่ยให้ชื่อตอนนี้น่าสนใจอีกแล้วนะเขาบอกว่าชื่อตอนว่าวิธีคิดจากป่า
อื
ไม่แน่ใจว่าตีเข้าป่าบ่อยแล้วคิดวิธีการเล่นได้หรือเปล่าใช่ไหม
ม <laughs> วันว่านะคะต้องไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ท่านผู้ชมครับ Side Effect The Series เดินทางมาถึงตอนที่ 3 แล้วนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ชมในตอนเก่าๆอาจสงสัยว่า Side Effect The Series คืออะไร Side Effect ที่ผมกำลังพูดถึงนะครับคือผลกระทบในด้านลบจากจังหวะที่เราพยายามเร่งสปีดให้ตีได้ไกลขึ้นและมักส่งผลลัพธ์ในทางตรงกันข้ามคือเราตีสั้นลงไปนะครับจริงๆแล้วผลข้างเคียงหรือ Side Effect ในด้านลบมีหลายต่อหลายอย่าง แต่ในตอนนี้ผมจะขอหยิบผลข้างเคียงหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการพยายามเร่งสปีดนั่นก็คือ การพยายามสร้างมุมข้อมือ แน่นอนนะครับว่านักกอล์ฟรู้กันดีว่าเทคนิคตีไกลชิ้นหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆก็คือการสร้างมุมข้อมือ ซึ่งถ้าทำได้ก็แน่นอนว่าจะเป็นผลดีกับการเพิ่มอัตราความเร็วในสวิง แต่ในโลกของสวิงนะครับเมื่อบอกให้พยายามทำมันกลับไม่ง่ายขนาดนั้น ผลวิจัยพบว่าเมื่อบอกให้นักกอล์ฟ 20 คนนะครับพยายามสร้างมุมข้อมือให้มากขึ้นก่อนเข้าปะทะลูก ผลปรากฏว่ามีนักกอล์ฟกว่า 15 คนนะครับ ที่มีการพยายามหักข้อมือมากกว่าสวิงปกติในขณะ backswing โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย นี่คือ side effect หรือผลข้างเคียงที่ชัดเจนมากๆนะครับ เมื่อเรามีความคิดว่าจะพยายามสร้างมุมข้อมือ และถ้าถามต่อนะครับว่าการหักข้อมือในขณะ backswing มันผิดหรือเปล่า กับการพยายามสร้างมุมข้อมือให้มากขึ้นคำตอบคือไม่ผิดครับ มันสามารถช่วยสร้างมุมข้อมือได้ในระดับหนึ่งจริงๆ แต่ที่ผิดมันอยู่ตรงที่ การพยายามหักข้อมือให้มากขึ้นในขณะ backswing นั้น จะทำให้จังหวะในการสวิงของเราเปลี่ยนไป เหมือนกับคุณกำลังเปลี่ยนวงสวิงยังไงอย่างนั้น ซึ่งนั่นไม่เหมาะกับการพยายามสร้างมุมข้อมือ เพื่อสร้าง speed ในลูกที่เราต้องการจะตีเร่ง เป็นเฉพาะโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจ concept ก่อนว่า การพยายามหักข้อมือให้มากขึ้นในขณะ backswing เพื่อสร้างมุมข้อมือที่มากขึ้นนั้น สามารถทำได้ ในขณะที่ท่านกำลังอยู่ในช่วงสร้างวงสวิงหรืออยู่ในช่วงปรับวง หรือแม้แต่ช่วงของการพัฒนาสวิงก็ตาม แต่การพยายามหักข้อมือให้มากขึ้น เพื่อสร้างมุมข้อมือ ไม่ใช่ท่าทางหรือวิธีการที่ควรหยิบไปใช้ในลูกที่ต้องการเร่งความเร็วเป็นพิเศษโดยเฉพาะ เพราะเมื่อไหร่นะครับที่ข้อมือมีการหักมากกว่าปกติในขณะ backswing ผลกระทบแรกๆที่จะเกิดขึ้น คือคุณจะมีการพยายามคลายข้อมือให้เร็วขึ้น และการคลายข้อมือที่เร็วนั้น ก็จะส่งผลให้ความเร็วที่ควรเกิดขึ้นจากการสร้างมุมข้อมือหายไป ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดจะเร่ง speed ด้วยการสร้างมุมข้อมือ ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูสวิงของนักกอล์ฟตีไกลมากๆคนหนึ่งใน PGA ทัวร์อย่าง JB Holmes JB นะครับเป็นนักกอล์ฟที่ในขณะ backswing แทบไม่มีการหักข้อมือใดๆเลย แต่ในจังหวะ downswing นะครับเขาสามารถสร้างมุมข้อมือลงมาได้มากที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ท่านผู้ชมบางคนอาจสงสัยว่า แล้วเขาจะสร้างมุมข้อมือนั้นมาได้ยังไงล่ะ ถ้าในขณะ backswing ไม่มีการหักข้อมือเลย key ของมันอยู่ตรงนี้ครับ JB มีการพยายามรักษาปลายด้าม grip ให้ชี้ไปที่ลูกได้นานกว่าปกติทำให้เขาสามารถเพิ่มอัตราของมุมข้อมือได้มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับนักกอล์ฟที่หักข้อมือตามปกตินะครับในขณะ backswing เราก็จะเห็นว่าแม้ JB Holmes นะครับจะไม่มีการหักข้อมือในตำแหน่ง top ของ backswing เลย แต่ด้วยการดึงด้าม grip ให้ชี้ไปที่ลูกได้นานกว่าปกติของเขาทำให้เขาสามารถสร้างมุมข้อมือได้มากกว่านักกอล์ฟคนอื่นๆซะอีก JB Holmes นะครับเคยบอกไว้ว่า เวลาที่เขาต้องการเร่ง speed ให้ตีได้ไกลในหลุมพาร์ 5 สิ่งที่เขาคิดมีเพียงอย่างเดียวคือ พยายามสร้างมุมข้อมือให้มากขึ้นกว่าปกติ แต่การสร้างมุมข้อมือนั้นไม่ใช่การที่ไปสร้างให้มากขึ้นด้วยการหักข้อมือในขณะ backswing นะครับ แต่มันคือการพยายามให้แขนและหัวไหล่เป็นตัวดึงมือลงมา หรือพยายามดึงด้าม grip ให้ชี้ไปที่ลูกได้นานขึ้น อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ท่านผู้ชมต้องการเร่ง speed ด้วยการสร้างมุมข้อมือ โปรดระวังเรื่องของ side effect หรือผลกระทบ จากการหักข้อมือมากกว่าปกติโดยไม่รู้ตัวให้ดีนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าในลูกที่ต้องการเร่ง speed เป็นเฉพาะด้วยการสร้างมุมข้อมือ ให้พยายามสร้างมุมข้อมือนั้นในขณะ downswing เท่านั้น ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ความกลัว The Series นะครับเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วในตอนแรกและตอนที่2นะครับเราได้รู้กันไปแล้วว่าความกลัวมีต้นกำเนิดมาจากอะไรและวิธีการเอาชนะความกลัวของโปรในระดับโลกทำได้ง่ายๆด้วยการทำซ้ำในสิ่งที่เรากลัวและความกลัวนั้นนะครับจะหายไปหรือค่อยๆเบาลงไปเองแต่ในวันนี้ผมจะไปหาคำตอบต่อครับว่าถ้านักกอล์ฟทั่วไปอย่างเราไม่มีเวลาและไม่มีโอกาสในการทำซ้ำเพื่อทำให้ตัวเองหายกลัวเราจะก้าวข้ามผ่านกำแพงของความกลัวไปได้ยังไง หลังจากผ่านประสบการณ์มาทั้งหมดนะครับผมได้หันหน้าไปศึกษาวิธีเอาชนะความกลัวทางพระพุทธศาสนาผมพบว่านะครับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่าสนใจและมีความเป็นสมัยใหม่มากพระองค์ท่านนะครับบอกว่าความกลัวคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดในโลกไม่มีอะไรน่ากลัวเลยถ้าเรารู้จักและเข้าใจมันแม้แต่สิ่งที่มนุษย์นะครับกลัวที่สุดอย่างความตายมันก็จะไม่น่ากลัวเลยถ้าเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ จากคอนเซปต์นี้นะครับก็ทำให้ผมนึกถึงผีหรือสิ่งที่คนในโลกกว่า 99% กลัวพอนึกถึงผีนะครับก็เกิดคำถามขึ้นว่าทั้งๆที่เรารู้นะครับว่าผีทำอะไรมนุษย์เราไม่ได้ แต่ทำไมมนุษย์ถึงยังกลัวผีอยู่ผมเลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดความกลัวกับผมขึ้นมาจริงๆการใช้สติพิจารณาความกลัวยังไงถึงจะทำให้เราออกมาจากความกลัวนั้นได้ในทางพุทธศาสนานะครับก็มีวิธีฝึกเอาชนะความกลัวอยู่ว่าถ้าอยากเรียนรู้และอยากเอาชนะความกลัวเราต้องไปอยู่ในจุดที่เรากลัวที่สุดและพิจารณาความกลัวจากจุดนั้น ผมจึงเดินทางไปพิสูจน์กับสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดตั้งแต่เด็กๆนั่นก็คือผีหรือคนตายผมจะลองดูนะครับว่าการพิจารณาความกลัวมันจะทำให้เราหายกลัวไปได้ยังไง ในตอนนั้นนะครับผมได้เดินทางไปห้องดับจิตของวัดเชิงหวายซึ่งเป็นที่ที่ผมไม่เคยกล้าที่แม้จะคิดด้วยซ้ำนะครับว่าจะไปที่นั่นแต่ในวันนั้นนะครับผมได้เดินเข้าไปพิสูจน์ว่าการพิจารณาความกลัวมันทำให้เราหายกลัวไปได้ยังไง ตอนนั้นบอกเลยนะครับว่าความกลัวเกิดขึ้นมาไวมากๆมันเกิดขึ้นมาก่อนความคิดของผมซะอีกตอนนั้นไม่มีอะไรควบคุมร่างกายทั้งสิ้นนะครับนอกจากความกลัวแต่พอดึงสติตัวเองนะครับกลับมาได้ก็พยายามสำรวจความกลัวที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ผมพบว่า สิ่งที่เรากำลังกลัวอยู่คือผี ซึ่งผีก็คือมนุษย์ที่เสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว และเมื่อเวลาหนึ่งผ่านไปนะครับ เราก็ต้องเป็นเช่นเดียวกับพวกเขา ซึ่งถ้าตัวผมนะครับ ถึงเวลานั้นจริงๆ ผมก็คงไม่ได้อยากออกมาหลอกหรือทำอะไรให้ใครกลัว และเมื่อนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรายึดเหนี่ยว นั่นก็คือพระที่ห้อยคอ ซึ่งพระที่เราศรัทธาและเชื่อว่าจะทำให้เราพ้นภัยจากผี ท่านเหล่านั้นนะครับก็คือมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้วเช่นเดียวกัน แล้วทำไมเราถึงไม่กลัวพระที่อยู่ในคอของเรา เมื่อพิจารณาลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็พบว่าผีที่เราอุปทานขึ้นมาทันทีที่เรากลัว จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสักหน่อย เขาก็คือมนุษย์ที่เคยอยู่บนโลกใบนี้ และเขาก็ไม่มีทางทำอันตรายอะไรเราได้ มนุษย์ที่ยังอยู่ต่างหากที่ทำอันตรายกันเองได้ และน่ากลัวกว่าผีซะอีก จากวันนั้นนะครับที่ผมได้ไปทดสอบพิจารณาความกลัวมาจริงๆ แม้มันจะไม่ได้ทำให้ความกลัวของผมหายไปในทันที แต่มันก็ทำให้ผมเข้าใจในความหมายของสิ่งที่เรากำลังกลัว และมันก็จะค่อยๆหายไป ทุกวันนี้ผมก็แทบไม่รู้สึกกลัวผีอีกเลย หลังจากวันนั้น พอผมได้มาสำรวจนะครับและพิจารณาความกลัวที่เกิดขึ้นในกอล์ฟก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นแค่ความกลัวที่เราจะตีไม่ดี กลัวเสียหน้า กลัวอายเพื่อน กลัวคนจะมองว่าเราไม่เก่ง กลัวตีตกน้ำ กลัวความผิดพลาด พอพิจารณาไปก็พบว่า เราจะกลัวทำไมนะครับ เวลาเราเห็นคนอื่นผิดพลาด เราก็ไม่ได้รู้สึกแย่อย่างที่เรากำลังกลัวเลย และที่สำคัญก็คือสิ่งที่เรากลัวมันยังไม่ได้เกิดขึ้น หรือถ้ามันเกิดขึ้นว่าเราตีไม่ดีจริงๆ แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะ พอแม้แต่ไทเกอร์หรือนักกอล์ฟในระดับโลกทุกคน ก็ล้วนเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้น สุดท้ายผมว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามลืม ถึงจะทำให้เราหายกลัว เพราะต่อให้คุณลืมมันได้นะครับ อีกไม่นานมันก็จะกลับมาและอาจมากกว่าเดิม สิ่งเดียวที่เราอาจจะเอาชนะมันได้ ก็คือการเผชิญหน้ากับมัน ตั้งคำถามมัน ใช้สติพิจารณามัน ต่อให้ความกลัวนั้นจะยังไม่หายไปในทันที แต่อย่างน้อยมันก็จะทำให้เรารู้จักกับสิ่งที่มนุษย์เรียกว่า ความกล้า ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Lady T ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club นะครับอยู่กับโปรทิปศรีอัมพรโรจน์ครับผม
ค่ะ
วันนี้โปรทิปพาเรามาเยี่ยมป่าที่สนามวินเทจวันนี้โปรทิปมีทิปอะไรมาฝากกันครับ
เรามีวิธีการลดสกอร์แบบไม่ต้องฝึกซ้อมค่ะโปรเชน
ครับผมเป็นยังไงโปรทิป
หลายๆท่านนะคะ ตีมาดีๆนะคะ
ครับผม
จะมักเสียแบบ เทๆอะค่ะ double par เราหลายท่านเลยคือตีออกนอกแฟร์เวย์ไปปุ๊บ
เซฟ ครับผม
ยังจะสู้ต่อไปยังกรีน
อืม
คือบางทีเนี่ยถ้าเรายิ่งเราถ้าไม่ได้ซ้อมนะคะ
ครับผม
คือถ้าความแม่นยำในการที่จะตีแบบลอดช่องต้นไม้แบบ ที่แบบเล็กมากๆเนี่ยอาจจะลำบาก
ครับผม
และถ้าเกิดว่า
อืม
หลายท่านก็จะชนต้นไม้
อืม
ทำให้แทนที่จะเสียแค่ทีเดียวอาตีเข้าป่า
อืม อืม
เคาะออกมาทีหนึ่ง เริ่มต้นกลางแฟร์เวย์กันใหม่
อืม อืมคือโปรทิปแนะนำว่านักกอล์ฟเนี่ยเวลาตีเข้าป่าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ฝึกซ้อมหรือว่าไม่มั่นใจจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อย่าพยายามตีสู้เลย
ค่ะ
ให้ตี safe ออกมาก่อน
ตี safe ออกมาก่อน
ครับผม
ทำใจอันนี้วิธีคิดเลยค่ะโปรก็เหมือนกัน
ครับผม อืม
โบกี้เป็นสกอร์ที่รับได้
ครับผม
เราเคาะออกมา เราได้
อืม
approach ที่สั้นกว่าระยะ
ครับผม
ปกติของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะตี
อืม
on ได้ง่ายขึ้น ค่ะ
อืมคือเราเสียอีกแค่แต้มเดียว
ค่ะ
มันไม่ได้ดูมากมายอะไรนักใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปพลาดอย่างรุนแรงหรือว่าตีติดต้นไม้เนี่ยเราอาจเสียมากกว่านั้น
ค่ะ ใช่ และอย่างสมมุติเราออก
อืม
double bogey triple bogey
ครับผม
เราต้องทำ2-3เบอร์ดี้เพื่อที่จะให้คะแนนกลับขึ้นมา
อืม
par ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ถ้าเราเสียแค่1โบกี้เราทำอีก1เบอร์ดี้
อืม ครับผม
ก็คืนมาเป็น even par ละอันนี้คือวิธีคิดแบบโปรค่ะ
อืม อันนี้คือโปรนะ
ใช่ เรายิ่งแบบสนามที่แบบแฟร์เวย์ทรายแบบทรายแฟร์เวย์ใหญ่ๆยาวๆ
ครับผม
แล้วคือถ้าเกิดท่าน weekend golfer ที่ไม่แม่น
ครับผม
แล้ว ตีสู้ on green
ครับผม
แล้วยังไม่พ้นทราย
อืม
ก็คือเท่ากับอยู่ในทรายประมาณ 3-4 ช็อต
อืม
สู้เราตี ขึ้นจากทรายขึ้นมา on fairway ก่อนดีกว่า
ครับผม
ระยะแบบสัก 60-70 หลาตีควักขึ้นมา
อืม
on ก่อน
อืม
on fairway แล้วเราค่อยตีขึ้นกรีนไปตามสภาพ
โปรทิปก็แนะนำว่าให้หาช็อตชัวร์ๆก่อนแล้วกันเอาเสียแค่หนึ่งยังดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียมากกว่านั้น
ค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากครับก็เป็นเทคนิคลดสกอร์ง่ายๆ
ค่ะ
ที่อาจจะเสียน้อย
ค่ะ
แต่ว่าชัวร์กว่า
ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรทิปมากครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ Lady T ในสัปดาห์นี้ครับ
อ๋อ และทั้งหมดนี้นะคะ
นะ
ก็ได้มาฝากกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละ
ใช่นะ ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง on the tee โปรเชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องของ side effect เรื่องของการสร้างมุมข้อมือนะก็เป็นซีรีส์เนี่ยที่พูดถึงผลกระทบด้านลบของการพยายามเร่ง speed ในตอนนี้โปรเชนก็พูดถึงนักกอล์ฟที่พยายามเร่ง speed ด้วยการสร้างมุมข้อมือ โดยพยายามสร้างตอน backswing ซึ่งปรากฏว่าพยายามสร้างตอน backswing เนี่ย หักข้อมือมากขึ้นแทนที่จะรักษามุมของข้อมือให้ลงมาเนี่ยกลับทำให้เกิดพลังด้านลบนั่นเอง
ค่ะ อืม
แทนที่จะทำให้ speed เร็วขึ้นก็ speed ก็ตกลง
ค่ะอย่างนี้นี่เองนะคะ
นะ ใช่ครับ
แล้วก็นะคะในช่วง On the Green ค่ะ
นะ on the green เรื่องความกลัวเนี่ยโปรเชนก็มา ไขปริศนาข้อสุดท้ายนะครับเรื่องของความกลัวเนี่ยว่าโปรเชนเนี่ย มีวิธีเอาชนะความกลัวแบบหายขาดว่าทำได้ยังไงนะนั่นก็คือการพิจารณาความกลัวนั่นเองซึ่งโปรเชนเนี่ยก็ไปทดลองจริงๆแล้วนะกับสิ่งที่เขากลัว
ค่ะ อืม
อย่าง คนตายนะไปห้องดับจิตโปรเชนก็ไปลองมาแล้วนะโอ้โหสุดยอดเลยนะ
สุดทุกอย่างเลยนะคะ
นะครับ
ท่านนี้ยกนิ้วให้เลย <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งช่วงของเรานะคะ ในช่วงของ Ready Tee นั่นเองค่ะ Pro Tip ค่ะ
นะโปรทิปก็มาบอกวิธีคิดจากป่านะว่าเวลาที่เราตีเข้าไปในป่าในสนามกอล์ฟคือต้นไม้นั่นแหละเวลาเข้าไปในต้นไม้เนี่ยแทนที่จะเล่นบุกเข้าไปหาธงหากรีนก็เคาะออกมาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแทนที่จะเสียหลาย stroke ก็เสีย stroke เดียวก็สามารถลดสกอร์ได้เหมือนกัน
อ๋อและทั้งหมดนี้เราก็มาฝากกันนะคะ
นะครับง่ายๆนะ
เป็นเทคนิคดีๆมากมายเลยนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงหน้ามีอะไรน่าสนใจนะคะ ต้องติดตามกันในช่วง Play Off ค่ะ